ตามศาสตร์พลังตัวเลข รหัสพลังงานเลข แปด เป็นเรื่องของพลังงานรุนแรง และเป็นเรื่องของพลังงานที่ไม่นิ่ง ปั่นป่วน แล้วก็สับสนนะคะ เพราะฉะนั้นจึงอยากให้ระมัดระวังในการนำมาใช้ในเจ็ดตัวท้ายของหมายเลขโทรศัพท์ บางครั้งเนี่ยสภาวะอารมณ์อาจจะเป็นเรื่องของความกล้าได้กล้าเสีย ชอบอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยง มุทะลุดุดัน แล้วมักจะถูกดึงเข้าสู่วงจรที่เสี่ยงเสี่ยงหรืออิทธิพลประมาณนั้น ก็อยากให้ระมัดระวังในการใช้ ถ้านำมาใช้ถูกต้องไปผสมกับเลขที่เป็นพลังงานดี มันก็จะดึงความยิ่งใหญ่ให้ แต่ถ้าไปผสมกับเลขร้อนแรงแล้วเสียด้วยกัน มันก็จะพากันดิ่งลงไปเลย อยากให้ระมัดระวังในการใช้ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะ แต่ในบางอาชีพ หมายเลขแปด น่านำมาใช้ เช่น อาชีพขายลอตเตอรี่ อาชีพที่ต้องใช้อิทธิพลอะไรบางอย่าง งานบางอย่าง งานเสี่ยงๆ งานที่ไม่อยู่กับที่ เป็นงานที่ต้องตัดสินใจแล้วเคลื่อนไหวด้วยทันที ก็หมายเลขแปดก็จะมีประโยชน์ แต่นั่นหมายความว่าต้องร้อยเรียงให้ดีๆนะคะ ในเจ็ดตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์ มันจะทำให้ชีวิตเราสภาวะอารมณ์เหตุการณ์ต่างๆเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ชอบ แต่ว่าพลังงานมันดึงไปนะคะ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีๆนะคะ ในการใช้ดูว่าบั้นปลายของชีวิตของเรา ครอบครัวของเรา คนที่เรารักต้องการอะไรนะคะ ชีวิตมันง่าย อย่าทำให้มันยุ่งยาก อย่ารอให้มันถึงแบบโอ้โห เสียแล้วเสียอีก หรือวุ่นวายจนเราแก้ไขไม่ได้นะคะ ฝากไว้เป็นข้อคิดระมัดระวังนะคะ อาจารย์เล็กพลังตัวเลขเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะ